พยากรณ์อากาศวันนี้ประจำวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ไปรับชมรับฟังกันเลยสำหรับวันนี้ร่องมรสุมพัดผ่านภาคใต้ตอนกลางประกอบกับมีหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงปกคลุมบริเวณทะเลอันดามันตอนกลางในขณะที่ลมตะวันตกเฉียงใต้พัดปกคลุมทะเลอันดามันตอนบนมีกำลังแรงทำให้ภาคใต้มีฝนตกต่อเนื่องและมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งขอให้ประชาชนบริเวณภาคใต้ระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมากและฝนสะสมซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากโดยเฉพาะที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มในระยะนี้ส่วนคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันตอนบนคลื่นสูง สองถึงสาม เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตรส่วนอ่าวไทยมีคลื่น หนึ่งถึงสอง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรชาวเรือควรเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองเรือเล็กบริเวณทะเลอันดามันควรงดออกจากฝั่งไปจนถึง ยี่สิบสอง ตุลาคม หกห้า สำหรับบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นที่ปกคลุมประเทศไทยตอนบนมีกำลังอ่อนลงในขณะที่ลมตะวันออกพัดปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างภาคกลางตอนล่างรวมทั้งกรุงเทพและปริมณฑลภาคตะวันออกทำให้ประเทศไทยตอนบนมีอุณหภูมิสูงขึ้นกับมีหมอกในตอนเช้าและมีฝนเกิดขึ้นได้บางแห่งบางพื้นที่ขอให้ระวังดูแลสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงในระยะนี้ค่ะภาคเหนือจะมีอากาศเย็นในตอนเช้ากับมีฝนเล็กน้อยบางแห่งอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบถึงยี่สิบสาม องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้าอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคกลางจะมีหมอกในตอนเช้าและอุณหภูมิจะสูงขึ้น หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียสและจะมีฝนประมาณร้อยละสามสิบของพื้นที่นะคะส่วนมากที่อยุธยากาญจนบุรีราชบุรีนครปฐมสมุทรสาครและสมุทรสงครามลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคตะวันออกจะมีหมอกบางในตอนเช้าโดยจะมีฝนร้อยละสี่สิบของพื้นที่เน้นฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีและตราดอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตรห่างฝั่งสูง หนึ่งถึงสอง เมตรภาคใต้ฝั่งตะวันออกจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่กับมีฝนตกหนักบางแห่งเน้นประจวบคีรีขันธ์ชุมพรสุราษฎร์ธานีอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด ยี่สิ เก้าถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ลมตะวันออกความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกนะคะ จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละแปดสิบของพื้นที่กับมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง เน้นระนองพังงาภูเก็ตและกระบี่ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ตั้งแต่จังหวัดภูเก็ตขึ้นมาลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว ยี่สิบถึงสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตร ตั้งแต่กระบี่ลงไปลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร กรุงเทพและปริมณฑลจะมีหมอกบางในตอนเช้า โดยจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียส ลมตะวันออกความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณที่รับชมรับฟัง ไปแล้วจ้า เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย